ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ ในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้จะเป็นการพยากรณ์ในช่วงวันที่ สี่ถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการพยากรณ์นี้ ดาวพฤหัสเดินวิปริตอยู่ที่ราศีเมษ ซึ่งทับลัคนาดวงเมือง ตามตำรากล่าวไว้ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส เวลาพฤหัสเดินไม่ปกติ จะเกิดปรากฏการณ์ที่ผิดปกติ อธิบายได้ดังนี้ ดาวพฤหัสเป็นดาวที่หมายถึง ปัญญา ความรู้ ระเบียบแบบแผน ขนบธรรมเนียม วิชาการ คุณธรรม และความถูกต้อง ถ้าตีความเป็นตัวบุคคลก็หมายถึง ผู้หลักผู้ใหญ่ เกจิอาจารย์ นักบวช ครูบาอาจารย์ หรือนักวิชาการเป็นต้น เมื่อพฤหัสทับลัคนาดวงเมือง จึงส่งผลโดยตรงกับบ้านเมือง รวมไปถึงผู้คนและประชาชนอีกด้วยการเดินวิปริตของพฤหัสนั้นทำให้นักวิชาการ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผู้คนเคารพนับถือ นักบวช เกจิอาจารย์ ที่เป็นเสาหลักทางคุณธรรมในบ้านเมืองของเรา มีพฤติกรรมวิปริตผิดเพี้ยนไปจากปกติ มีการกระทำอันผิดจารีตประเพณี จากสถิติที่ผ่านมา เรามักจะได้เห็นข่าวเช้าโชว์ต่างๆ ในวงการวิชาการ วงการศาสนา ส่งผลให้ผู้คนรู้สึกเบื่อหน่ายและเสื่อมศรัทธา จะมีการนำหลักการ กฎหมาย ระเบียบหรือกฎเกณฑ์ มาใช้แบบกลับหัวกลับหาง ไม่ถูกที่ถูกเวลา สร้างความกังขาให้กับผู้คนในสังคม เรื่องดีๆถูกตีความให้เป็นร้าย เรื่องร้ายๆกลับได้กลายเป็นความนิยมชมชอบ นอกจากดาวพฤหัสวิปริตทับลัคนาดวงเมืองแล้ว ยังมีดาวราหูที่เพิ่งยกออกจากราศีเมษไปเข้าสู่ราศีมีน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้ความวุ่นวายโกลาหลของบ้านเมืองจะหดหาย เพราะดาวราหูเจ้าแห่งความโกลาหลวุ่นวาย จรเข้าราศีมีนซึ่งเป็นภพวินาศะของดวงเมือง จึงหมายถึงความวุ่นวายยุ่งเหยิงของบ้านเมืองได้พินาศไป กลายเป็นความสงบเรียบร้อยเข้ามาแทน จากเรื่องบ้านเมืองก็มาถึงตัวเรา ผลกระทบของดาวจรจะมีผลถึงเราอย่างไรบ้าง เราก็มาดูกันต่อไปนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่เจ็ดสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกรกฎค่ะ
ในการพยากรณ์ดาวจร ทีมงานตาณฑวะได้แบ่งเนื้อหาการพยากรณ์ออกเป็นสามส่วน ได้แก่ หนึ่ง พยากรณ์จากตำแหน่งและทำเนียบของดวงดาว เพื่อดูว่าดาวนพเคราะห์อยู่ในราศีใด การโคจรวิปริตหรือไม่ และส่งผลกับลัคนาของเจ้าชะตาอย่างไร สอง พยากรณ์จากดาวที่โยกถึงกันได้เป็นก๊กเหล่า ในเรื่องนี้เราจะดูดาวที่โยกถึงกัน ว่าจับกลุ่มได้เป็นก๊กเหล่าเดียวกันหรือไม่ ถ้าดวงดาวรวมตัวกันเป็นก๊กเหล่า ก็จะมีอานุภาพสูง ส่งผลต่อดวงชะตาของเราได้ ในการพยากรณ์รอบนี้จะมีดาวที่โยกถึงกันได้เป็นก๊กวิญญาณ ส่งผลดีในเรื่องการอุทิศตน เมื่อการกระทำสิ่งที่ดีก็จะได้รับประสบความสำเร็จ ปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย รอดพ้นจากอุปสรรคต่างๆ สาม พยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจ คือเรื่องวาสนาดูจากดาวที่ส่งผลถึงลัคนาของเรา เรื่องการงานดูจากดาวที่ภพกัมมะ เรื่องการเงินดูจากดาวที่ภพกระดุมพระ และเรื่องความรักดูจากดาวที่ภพปัตตนิ การพยากรณ์จากตำแหน่ง ทำเนียบ และการโคจรของดวงดาว ในช่วงวันที่ สี่ถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็จะไล่ดูไปทีละดวงกันเลยนะครับ หนึ่ง ดาวอาทิตย์สถิตราศีตุล ยกเข้าราศีพิจิกในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงแบ่งการพยากรณ์ออกเป็นสองช่วง คือช่วงแรกวันที่ สี่ถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สถิตราศีตุลได้ทำเนียบนิด และช่วงที่สอง ช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สถิตราศีพิจิกไม่มีทำเนียบใดๆ ดาวอาทิตย์โคจรตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต
สำหรับราศีกรกฎวันที่ สี่ถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน อาทิตย์จรเข้าภพพันธุ ก็ทำนายว่าเจ้าชะตาจะต้องขวนขวายพยายามจึงจะมีคนยอมรับและให้เกียรติ แต่ก็ให้เกียรติไม่มากนัก เพราะว่าดาวเป็นนิจ ต่อมาวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน อาทิตย์จรเข้าภพปุตตะ ก็ทำนายว่าสิ่งที่เราได้กระทำไปในตอนนี้ยังไม่เป็นที่ยอมรับ แต่ก็จะได้รับเกียรติและการยอมรับในภายหลัง
สอง ดาวจันทร์สถิตราศีกรกฎได้ทำเนียบเกษตรบดี ดาวจันทร์โคจรตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต สำหรับดาวจันทร์ยกย้ายราศีทุกสองวันครึ่ง จึงมิได้ทำนายผลของจันทร์ที่โคจรเข้าสู่ภพต่างๆ เรามาดูดาวอังคารกันเลย ดาวอังคารสถิตราศีตุลและยกเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน จึงแบ่งการพยากรณ์ออกเป็นสองช่วงเช่นเดียวกับดาวอาทิตย์ ช่วงที่หนึ่งวันที่ สี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายน ดาวอังคารสถิตราศีตุลได้ทำเนียบประ และช่วงที่สองวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ดาวอังคารสถิตราศีพิจิกไม่มีทำเนียบใดๆ ดาวอังคารนั้นโคจรปกติ
สำหรับราศีกรกฎวันที่ สี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายน อังคารจรเข้าภพพันธุ ทำนายว่าเจ้าชะตามีความพยายามดีในช่วงนี้ พยายามจะทำ พยายามที่จะเดินทาง ต่อมาวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน อังคารยกไปเข้าภพปุตตะ ก็ทำนายว่า สิ่งที่เราลงมือทำไปในช่วงนี้ก็ไม่ส่งผล ผลจากการกระทำในตอนนี้เนี่ยจะมาทีหลัง ช่วงนี้ก็ต้องทำไปก่อน
สี่ ดาวพุธสถิตราศีพิจิกไม่มีทำเนียบใดๆ การโคจรปกติ
สำหรับราศีกรกฎพุธจรปกติเข้าภพปุตตะก็ทำนายว่าช่วงนี้เจ้าชะตาจะได้พูดคุยหรือเจรจาตกลงกับลูกหลานลูกน้อง หรือทำนายว่าจะมีการเจรจาเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า
ห้า ดาวพฤหัสสถิตราศีเมษได้ทำเนียบราชาโชค การโคจรมน
สำหรับราศีกรกฎมีพฤหัสจรมนเข้าภพกัมมะก็ทำนายว่าเจ้านายผู้ใหญ่คนสำคัญคนที่เราทำงานให้ก็กลับไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือเราช่วงนี้ทำงานทำอะไรก็ไม่มีคนมาช่วยไม่มีคนให้ความร่วมมือเหมือนแต่ก่อน
หก ดาวศุกร์สถิตราศีกันย์ได้ทำเนียบนิจการโคจรปกติ
สำหรับราศีกรกฎดาวศุกร์จรเข้าภพสหัชชะก็ทำนายว่าเจ้าชะตาคิดถึงคนในครอบครัวคิดถึงเพื่อนๆคิดถึงพี่น้องมันมีเรื่องขึ้นมาที่ทำให้เราต้องคิดถึงคนเหล่านี้
เจ็ด ดาวเสาร์สถิตราศีกุมได้ทำเนียบเกษตรบดี การโคจรมน
สำหรับราศีกรกฎเสาจรมนเข้าภพมรณะก็ทำนายว่าเรื่องความไม่สบายใจหรือความทุกข์เกิดไกลตัวเจ้าชะตาอาจจะย้อนไปคิดถึงบ้างเพราะว่าดาวมนแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายอะไร
แปด ดาวราหูสถิตราศีมีนไม่มีทำเนียบใดๆ ดาวราหูโคจรตรงเสมอไม่มีการโคจรวิปริต
สำหรับราศีกรกฎราหูจรเข้าภพสุภะก็ทำนายว่าเจ้าชะตาจะวุ่นวายเรื่องคุณพ่อมีเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เอาปัญหาเข้ามาให้แก้ไขหรือทำนายว่าเจ้าชะตาจะวุ่นวายมากในเรื่องความคิดคิดมากต้องระวังเพราะว่าจะคิดจนเกิดความวิตกกังวล
เก้า ดาวเกตสถิตราศีพฤษภไม่มีทำเนียบใดๆ ดาวเกตโคจรตรงเสมอไม่มีการโคจรวิปริต
สำหรับราศีกรกฎมีดาวเกตจรเข้าภพลาภะก็ทำนายว่าเจ้าชะตาจะได้ลาภเล็กๆน้อยๆเป็นแบบปัจจุบันทันด่วนควรจะระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยเช่นกัน
สิบ ดาวมฤตยูสถิตราศีพฤษภไม่มีทำเนียบใดๆ การโคจรมน
สำหรับราศีกรกฎมฤตยูจรเข้าภพลาภะทำนายว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเจ้าชะตาไม่สามารถคาดเดาล่วงหน้าได้เลยมันพากันคลาดเคลื่อนไปจากเดิมและเจ้าชะตาจะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องยิ่งใหญ่แต่ก็ต้องรู้อย่างหนึ่งก็คือว่ามฤตยูเป็นดาวใหญ่ถ้าเรามัวไปทำเรื่องเล็กๆน้อยๆมฤตยูก็จะไม่ส่งผล
ถ้าเราดูคำทำนายเกตกับมฤตยูทีละดวง จะดูเหมือนขัดแย้งกันเอง เป็นเพราะการดูดาวทีละดวง จะเป็นการทายไปแบบกำปั้นทุบดิน แต่จริงๆแล้วการพยากรณ์เราจะต้องพิจารณาในภาพรวม ซึ่งดาวโยกถึงกันได้ก๊กวิญญาณ เดี๋ยวทีมงานจะกล่าวตอนต่อไปนะครับ ในช่วงที่พยากรณ์คือวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวจรทำมุมโยกกันได้ก๊กวิญญาณ เราดูตามรูปจะเห็นว่ามีดาวราหูอยู่ที่ราศีมีน และมีดาวเกตกับมฤตยูอยู่ที่ราศีพฤษภ โยกถึงกันได้เป็นก๊กวิญญาณ แปดเก้าศูนย์ ทีมงานขอกล่าวถึงความรู้เกี่ยวกับก๊กวิญญาณ ซึ่งบางท่านเรียกว่าก๊กผี บางท่านเรียกว่าชุมนุมดาวเทวดา ดาวก๊กวิญญาณที่ครบก๊กเต็มๆนั้นคือ ห้าแปดเก้าศูนย์ ส่งผลดีในทางจิตวิญญาณ การอุทิศตน การทำตนเป็นประโยชน์เพื่อผู้อื่น ด้วยความจริงใจ ไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทน แต่การที่ดาวในก๊กวิญญาณโยกถึงกันสามดวง ก็ถือว่าได้ก๊กแล้ว ดาวก๊กวิญญาณส่งผลดีในการปกป้องคุ้มครอง ให้กิจกรรมในทางโลกแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นการช่วยสนับสนุนให้กิจการต่างๆ ได้รับความสำเร็จ เรามักจะเห็นเรื่องความเฮง มีโชคช่วย หรือเรื่องอันเดชะบุญ เกิดขึ้นเพราะก๊กวิญญาณนี้ เคล็ดลับความสำเร็จของดาวก๊กวิญญาณก็คือ เราจะต้องตั้ง mindset ว่าสิ่งที่เรามุ่งหวังความสำเร็จนั้น เราจะกระทำโดยไม่มีความเห็นแก่ตัว ยิ่งเรามีเจตนาบริสุทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรเป็นความสำเร็จอย่างแน่นอน
สำหรับคนราศีกรกฎดาวจรครบก๊กวิญญาณที่ภพลาภะสุภะก็ทำนายเลยว่าดี เจ้าชะตาจะได้รับทั้งความสำเร็จและมีความเจริญก้าวหน้าดี ผู้ใหญ่เจ้านายจะช่วยเหลือให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จ
การพยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจก็คือ วาสนา การงาน การเงิน และความรัก เรื่องแรกคือวาสนา หรือเรื่องของเจ้าชะตาเอง เราจะพิจารณาจากดาวจรที่ส่งผลถึงลัคนาคือ ดาวที่จรมาทับลัคนาหรือภพตนุ ดาวที่จรมาเล็งลัคนาหรือปัตตนิ ดาวที่จรมาโยกถึงลัคนา คือเว้นหนึ่งช่อง ได้แก่ภพสหัชชะโยกหน้า และภพลาภะโยกหลัง เราจะดูดาวจากภพเหล่านี้
สำหรับคนราศีกรกฎเรื่องวาสนาเราจะดูดาวจรที่ส่งผลถึงลัคนา คนราศีกรกฎตอนนี้ไม่มีดาวทับลัคและก็ไม่มีดาวเล็ง แล้วก็จะมาดูดาวที่โยกหน้าและโยกหลัง ถ้าเรามาดูดาวโยกก็จะเห็นตามรูปว่ามีศุกร์โยกหน้า ก็คือศุกร์อยู่สหัชชะ เราก็ทำนายเลยว่าเจ้าชะตาคิดถึงเพื่อน อยากจะรู้เรื่องเพื่อนๆเจ้าชะตาคิดวางแผนเพื่อสิ่งแวดล้อม วางแผนเพื่อคนรอบๆตัว หรือมีการวางแผนเรื่องพี่น้องเพื่อนฝูง ต่อมาเราก็มาดูดาวโยกหลัง ดาวโยกหลังนี่เป็นเกตและมฤตยู ก็คือเก้าศูนย์ลงลาภะ แล้วก็ทำนายว่าลาผลความสำเร็จมีลักษณะตามบุญตามกรรม เพราะเก้าศูนย์เนี่ยส่งผลหักล้างกัน สิ่งที่เราคาดหวังให้สำเร็จมันจะไม่ได้ แต่เรากลับจะได้สำเร็จในสิ่งที่ไม่คาดหวัง ก็ขอแนะนำให้ชาวกรกฎเผื่อใจเป็นกลางๆเอาไว้ก่อน เรื่องวาสนาของคนราศีกรกฎนอกจากดาวที่ทับเล็งโยกแล้ว เราก็จะเห็นได้ว่าในช่วงที่ทำนายนี้มีดาวจรได้เกณฑ์พิเศษ เป็นตรีโกณทำมุมกับลัคนาแล้วได้รูปสามเหลี่ยมตามภาพ เราก็จะมาดูรายละเอียดในตรีโกณกันเลยค่ะ ตรีโกณนี้เรียกว่าเป็นตรีโกณธาตุน้ำ ประกอบด้วยสามราศีธาตุน้ำ คือมีน กรกฎ พิจิก ตรีโกณธาตุน้ำจะมีลักษณะไดนามิกก็คือเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ ต่อมาเราก็มาดูภพในตรีโกณเป็นตนุปุตตะสุภะเรียกว่าเป็นตรีโกณถึงลัคเพราะเป็นตรีโกณที่ส่งผลถึงลัคนาโดยตรง ดูตรีโกณเนี่ยนอกจากดูธาตุดูลักษณะตรีโกณแล้วที่สำคัญก็คือดาวในตรีโกณมีดาวอะไรบ้าง เราก็มาดูกัน ดาวในตรีโกณประกอบด้วยราหูและพุธ แล้วก็จะมีอาทิตย์และอังคารจรเข้ามาเติมในช่วงกลางเดือน เราก็มาทำนายกันเลย ในช่วงวันที่ สี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายน เป็นตรีโกณ แปดสี่ ก็ทำนายเลย แปดสี่ นี่ทะเลาะเบาะแว้งเป็นคู่ศัตรู พุธอันธพาลวิวาทราหู จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน มีปากเสียง เพราะความไม่เชื่อใจ มีเรื่องที่จะต้องพิสูจน์ความจริง โดยเฉพาะถ้าอยู่กันครบองค์ประชุมก็คือ ตัวเราผู้ใหญ่ผู้น้อย ก็แนะนำเลยว่าช่วงนี้ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ เพราะดาวเนี่ยไม่ได้จรมาถึงลัคนาตรงๆ หากเราหลบหลีกเสียก็จะรอดพ้นจากการเผชิญหน้า หรือการทะเลาะและการใช้ถ้อยคำรุนแรงสามารถหลบเลี่ยงได้ ต่อมาวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกาเราจะเห็นว่ามี หนึ่งสาม เติมเข้ามา กลายเป็นตรีโกณ หนึ่งสามสี่แปด บรรเทาความขัดแย้งลงด้วย หนึ่ง คือหน้าที่ และ สาม คือการลงมือกระทำ ก็ทำนายว่าเมื่อครบองค์ประชุมกันตัวเราผู้ใหญ่ผู้น้องจะเกิดอาการ หนึ่งสี่แปด คือมีความทุ่มเทในการทำงาน แก้ไขความขัดแย้ง มีเรื่อง สามสี่ คือกล้าพูดกล้าทำ เกิด หนึ่งสี่ คือต้องใช้สมองคิด เกิด สามแปด คือความคล่องตัว ก็ถือว่าสถานการณ์ช่วงปลายเดือนจะดีขึ้น แม้ว่ายังมีความขัดแย้งคือ หนึ่งสาม กับ สี่แปด คงอยู่ แต่ก็แก้ไขไปด้วยดาวอื่นๆที่เข้ามาช่วยเหลือ
ต่อมาเรามาดูเรื่องงาน เราจะพิจารณาจากดาวจรที่ส่งผลถึงภพกัมมะ
สำหรับคนราศีกรกฎมีดาวจรที่ภพกัมมะก็คือดาวพฤหัสที่เดินวิปริตแล้วได้ทำเนียบราชาโชคแล้วก็ทำนายก่อนเลยว่าการงานช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่คนสำคัญไม่ให้ความช่วยเหลือเหมือนแต่ก่อน หลักเกณฑ์ในการทำงานความรู้วิชาการที่นำมาใช้งานถูกบิดเบี้ยวถูกนำไปใช้แบบกลับหัวกลับหางเกิดความวิปริตไปตามดาวพฤหัสนั่นเองต่อมาก็มาพิจารณาดาวที่เล็งถึงภพกัมมะเป็นอาทิตย์และอังคารและดาวยกออกจากการเล็งในช่วงกลางเดือนช่วงวันที่ สี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายนเราก็พยากรณ์ได้ว่ามีดาวอาทิตย์และอังคารเล็งภพกัมมะเป็น หนึ่ง สามห้า แต่ว่าเดินวิปริตที่กัมมะพันธุ ก็ทำนายทีละคู่เลยว่า หนึ่งห้า กัมมะพันธุ ผู้ใหญ่หรือเจ้านายคนสำคัญเปลี่ยนไปจากเดิม คนที่เคยช่วยก็กลับไม่ช่วย แต่คนที่ไม่เคยช่วยก็กลับมาช่วย สามห้า กัมมะพันธุมีผลประโยชน์ร่วมกันกับผู้ใหญ่ กล้าพูดกล้าขอผู้ใหญ่ แต่จะได้ผลกับเฉพาะผู้ใหญ่ที่เดิมไม่ช่วย เพราะว่าห้าเดิมวิปริต ผู้ใหญ่คนเดิมที่เคยช่วยเหลือตอนนี้ก็ไม่ช่วยซะแล้ว ทีนี้ก็มาถ่ายเป็นชุดเลย หนึ่งสามห้า เป็นก๊กศักดินาฝ่ายน้อง แต่ว่าห้ามนทำให้ก๊กแตก ก็หมายความว่าคนในระดับทำงาน ผู้ปฏิบัติงาน ชั้นผู้น้อยแตกคอกัน เข้ากันไม่ได้ในที่ทำงานต่อมาพิจารณาดาวที่โยกหลังภพกัมมะเป็นดาวเสาร์เดินวิปริต ทีนี้ก็ได้ห้าเจ็ดที่กัมมะมรณะ ห้าเจ็ดเดิมทีเนี่ยเป็นคู่ศัตรูพบกันเมื่อไหร่ก็เกิดความยากลำบากทั้งกายใจ แต่เมื่อดาวเดินวิปริตก็หมายถึงการงานรู้สึกสบายไม่มีความเครียด ไม่ต้องเหนื่อยกายเหนื่อยใจ ความยากลำบากได้จบลงแล้ว
ต่อมาดูเรื่องการเงิน เราจะพิจารณาดาวจรที่ส่งผลถึงภพกดุมภะ
สำหรับคนราศีกรกฎไม่มีดาวจรที่ภพกดุมภะ เราก็พิจารณาจากเจ้าเรือนเกษตรเป็นดาวอาทิตย์ อาทิตย์นี่จรตรงเสมอไม่มีการวิปริต จรไปเข้าภพพันธุ แล้วก็จะยกย้ายไปในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน แล้วก็ทำนายเลยว่าช่วงต้นเดือน สี่ถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน อาทิตย์อยู่ในภพพันธุ เจ้าชะตามีเกณฑ์ได้เงินจากความขนขวายพยายาม ถ้าไม่ดิ้นรนพยายามก็จะไม่ได้ หรือมีเกณฑ์ต้องจ่ายเงินให้กับญาติญาติคนที่บ้าน หรือจะต้องใช้เงินไปเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัย ต่อมาช่วงปลายเดือนวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน อาทิตย์จรเข้าภพปุตตะ เจ้าชะตาจะได้เงินจากสิ่งที่ทำไว้นานแล้ว แต่เพิ่งจะได้เงินมา หรือว่าจะเกิดการใช้จ่ายเงินไปเพื่อผลประโยชน์ในวันข้างหน้า หรือทายอีกอย่างหนึ่งว่าจะเสียเงินเสียทองให้กับลูกหลานบริวารหรือว่าลูกน้อง
สุดท้ายดูเรื่องความรัก เราจะพิจารณาจากดาวจรที่ส่งผลถึงภพปัตตนิ
สำหรับคนราศีกรกฎไม่มีดาวจรที่ภพปัตตนิ แล้วก็มาพิจารณาดาวเกษตรประจำภพปัตตนิเป็นดาวเสาร์ซึ่งเดินวิปริต เสาร์เนี่ยจรไปเข้าภพมรณะ ก็ทำนายว่าความทุกข์หรือความเครียดที่เกิดจากคนรักคู่ครองได้จบลงแล้ว เจ้าชะตาก็ไม่ต้องเหนื่อยเพราะคนรัก เสามนเนี่ยทำให้เจ้าชะตาหวนกลับไปคิดถึงความทุกข์เก่าๆบ้างแต่เมื่อตกภพมรณะก็คือเป็นเรื่องไกลตัว ไม่ได้ทำให้เจ้าชะตาเกิดความทุกข์ร้อน
การพยากรณ์ดาวจรก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ทีมงานก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์และความรู้ที่ได้นำเสนอสอดแทรกเอาไว้นั้นจะเป็นประโยชน์ต่อท่านที่ได้รับชม ถึงแม้เหตุการณ์บ้านเมืองจะอยู่ในความสงบ แต่การเดินวิปริตของดาวพฤหัสก็ยังคงเป็นปัญหา ทีมงานขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายไป รอดพ้นจากผลร้ายของดาวที่เดินวิปริตอยู่ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมีกำลังกายกำลังใจที่ดี สร้างสรรค์สิ่งดีๆต่อไป ในวันนี้ทีมงานตาลทวะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาลทวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาลทวะพยากรณ์ได้นะครับ